แอนโทเนียโพซิลออกโรงชี้แจงแล้วหลังเกิดดราม่าแฟนหนุ่มอิโรฟานฟานดี้ลบภาพเกลี้ยงไอจี แท้เป็นเพราะเหตุนี้ วอนชาวเน็ตอย่าด่ามั่วกลายเป็นเรื่องที่แฟนนางงามต่างถกเถียงสนั่นโลกโซเชียลเมื่อหวานใจของสาวแอนโทเนียโพซิล เจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม อย่างอิโรฟานฟานดี้หนุ่มนักฟุตบอลทีม บี จี ปทุม ยูไนเต็ดได้ออกมาลบภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวจนหมดเกลี้ยงพร้อมโพสต์ข้อความในสตอรี่ไอจีว่า ออฟไลน์ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเดากันไปต่างๆนานา อีกทั้งยังกังวลเรื่องความสัมพันธ์รักของทั้งคู่อีกด้วย ชาวเน็ตแห่โยงปมแอนโทเนียปลื้มนายณภัทรนอกจากนั้นประเด็นที่อิโรฟานฟานดี้ออกมาลบภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวหลายคนยังแห่โยงไปที่หนุ่มนายณภัทรเนื่องจากก่อนหน้านี้นายณภัทรได้อัดคลิปวิดีโอแสดงความยินดีกับแอนโทเนียว่า ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเก่งมากๆเลยนะครับตอนที่แอนโทเนียประกวดอยู่ ผมก็นั่งดูถ่ายทอดสดเชียร์ลุ้นทั้งกองมีหลายคนอยากจะฝากบอกนะครับว่าภูมิใจในตวแอนโทเนีย ยังไงผมขอเป็นกำลังใจในการทำงานปฏิบัติหน้าที่ต่างๆยังไงผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ส่วนทางด้านแอนโทเนียเองก็เป็นแฟนคลับของนายณภัทรเช่นกันแอนโทเนียชี้แจงสาเหตุอิโรฟานลบภาพในไอจีล่าสุดทางด้านแอนโทเนียก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับตามปกติ แต่ก็มีบางช่วงบางตอนที่เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวที่กำลังถกเถียงกันในโลกโซเชียลว่าที่อิโรฟานลบรูปในไอจีไม่เกี่ยวกับนายณภัทรเลยและอิโรฟานก็รู้ดีว่าว่าเธอนั้นชื่นชอบมานาน เพียงแต่เพราะตอนนี้อิโรฟานกำลังเบรกการเล่นโซเชียลไม่ได้ทะเลาะกัน ความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยอย่าเดากันไปผิดๆมีแค่นี้มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลย